ສະບາຍດີກັບສະຫວັດດີພີ່ໆ FC ຝັ່ງໄທແລະກໍຝັ່ງລາວທຸກຄົນເດີ້ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເກດແກ້ວສາວລາວ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍອີກແລ້ວເນາະ. ຊຶ່ງມື້ນີ້ເນາະ ສາວເກດແກ້ວກໍມີເລື່ອງລາວແລະຂ່າວໆດີໆທີ່ຈະເອົາມາຝາກມາຕ້ອນພີ່ໆ FC ທຸກຄົນນັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ພີ່ໆ FC ທຸກຄົນພາກັນຮັບຊົມຢູ່ໃສເນາະ ຢູ່ລາວຢູ່ໄທກໍສາມາດຄອມເມັນບອກສາວເກດແກ້ວໄດ້ເດີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ເນາະ ສາວເກດແກ້ວມີຢູ່ຫ້າອັນດັບທີ່ວ່າບ່າວໄທຍ້ອງຊົນເຜົ່າຂອງລາວວ່າງາມເນາະ. ເພິ່ນຈະເຮັດສຽງຄົນໄທເວົ້າ ຫຼືວ່າເພິ່ນຈະເອົາ AI ເຮັດກໍບໍ່ຮູ້ ສາວເກດແກ້ວກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ເຖິງແຕ່ລະຊົນເຜົ່າເນາະ ມີຫ້າຊົນເຜົ່າທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ຈັດອັນດັບມາແລ້ວເນາະ. ດຽວມື້ນີ້ສາວເກດແກ້ວກໍຈະມາສະເຫຼີຍວ່າສາວເກດແກ້ວນັ້ນເປັນຄົນຊົນເຜົ່າໃດເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ແລ້ວກະ ຊຶ່ງແບບສາວເກດແກ້ວເຫັນເລື່ອງລາວໂຕນີ້ແລ້ວ ກໍຄືແບບ ກໍເປັນເລື່ອງລາວທີ່ວ່າເປັນຕາເອົານຳສະເໜີໃຫ້ກັບພີ່ໆ FC ໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມໄດ້ຟັງກັນນັ້ນເອງເນາະ. ຊຶ່ງແບບເນາະ ສາວເກດແກ້ວກະເນາະ ທຸກຄົນ ສາວເກດແກ້ວກໍເປັນຄົນຊົນເຜົ່າລາວເທິງນັ້ນເອງເນາະ. ຊຶ່ງແບບສາວເກດແກ້ວກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈວ່າລາວເທິງ ແລ້ວກະອີກມຸມໜຶ່ງຂ້ອຍເຫັນ FC ຄົນໄທມັກເອີ້ນວ່າລາວແດງ ແຕ່ວ່າຈຳແນກກັນ ສາວເກດແກ້ວຢູ່ນີ້ແມ່ນລາວເທິງກັບລາວແດງຈະແຕກຕ່າງກັນໄດ໋ເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ເຂົາຈະແບບອາດຈະບໍ່ຮູ້ແຍກແຍະຊົນເຜົ່າກໍວ່າໄດ້ເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ສາວເກດແກ້ວກໍຈະແມ່ນແບບເປັນຄົນຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ໄປເຮັດງານຢູ່ທີ່ເມືອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ກໍເລີຍ ກໍມາແຕ່ນ້ອຍໆພຸ້ນແລ້ວເນາະ ມາຢູ່ວຽງຈັນກໍຫຼາຍປີເຕີບແລ້ວເນາະ. ຊຶ່ງຕອນນີ້ເຮົາໄປຮັບຟັງຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອວ່າຈະມີຊົນເຜົ່າໃດທີ່ງາມນັ້ນເອງເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ກ່ອນຊິໄປຮັບຊົມກໍຝາກພີ່ໆ FC ທຸກຄົນກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວເກດແກ້ວ ເພື່ອເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປນຳເດີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປທຸກຄົນ ເຮົາໄປຮັບຟັງຄລິບວິດີໂອກັນເລີຍເນາະ.
ເຮົາມາເບິ່ງຄລິບກັນທຸກຄົນ.
ໂອ້ໂຫ
1. ชนเผ่าลาวลุ่ม
ມາເບິ່ງຄລິບກັນເລີຍທຸກຄົນ.
ชนเผ่านี้แม่งคือคนส่วนใหญ่ของประเทศลาวเลยเว้ย เป็นพวกที่อาศัยอยู่ตามที่ราบลุ่มริมแม่น้ำโขงอะมึง สาวลาวลุ่มเนี่ยแหละ คือภาพจำของสาวลาวที่คนไทยคุ้นเคยที่สุด พวกเธอจะมีผิวขาวเหลือง หน้าตาสะสวย มีความสวยแบบหวานๆ นวลๆ แถมยังเป็นพวกที่เข้าถึงความทันสมัยก่อนใครเพื่อน ทำให้แต่งตัวเก่ง ทันสมัย และดูแลตัวเองดี มึงอยากได้สาวสวยแบบคุณหนูหรือ working woman ก็ต้องมาหาแถวนี้แหละไอ้สัตว์ 2. ชนเผ่าไทลื้อ นี่ก็เป็นอีกเผ่าที่แม่งโคตรดังเรื่องสาวสวย สาวไทลื้อส่วนใหญ่อาศัยอยู่ภาคเหนือของลาว โดยเฉพาะแขวงหลวงน้ำทา บ่อแก้ว และหลวงพระบาง เธอจะมีผิวพรรณดีมาก ส่วนใหญ่จะขาวเนียน หน้าต จะออกแนวหมวยๆ จิ้มลิ่ม บางคนมีโครงหน้าคมชัดผสมความละมุน ทำให้ดูมีเสน่ห์มากๆ แถมยังเป็นพวกที่รักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมได้ดี มึงจะได้เจอสาวสวยแบบธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่งเยอะ ที่สำคัญคือยิ้มสวยชิบหาย 3. ชนเผ่าลาวเทิง ชนเผ่านี้แม่งมีความหลากหลายโคตรๆ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ตามที่ราบสูง หรือบริเวณเชิงเขาในภาคกลางและภาคใต้ของลาว พวกเธอมักจะมีผิวสีน้ำผึ้งสวยคม ดวงตาโตคมกริบ และมีโครงหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ สาวลาวเทิงจะมีความสวยแบบเซ็กซี่ ดึงดูด และดูเป็นพวกที่สู้ชีวิต มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัว มึงจะได้เจอสาวสวยแบบคมเข้ม ที่มีเสน่ห์แบบไม่เหมือนใครที่นี่แหละ 4. ชนเผ่าม้ง สาวม้งแม่งก็ขึ้นชื่อเรื่องความสวยไม่แพ้ใคร พวกเธออาศัยอยู่ตามภูเขาสูงทางภาคเหนือของลาว สาวม้งจะมีผิวขาวเนียนละเอียด หน้าตาจะออกแนวน่ารักสดใส ดวงตากลมโต และมีแก้มอมชมพูธรรมชาติ มึงจะเห็นพวกเธอในชุดประจำเผ่าที่โคตรสวย และมีเอกลักษณ์มากๆ ยิ่งตอนยิ้มนะไอ้สัส โคตรมีเสน่ห์ ใครชอบสาวที่ดูน่ารักขี้เล่น และมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ต้องมาดูสาวม้งเลย 5. ชนเผ่าผู้ไท ชนเผ่านี้ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางภาคใต้ของลาว โดยเฉพาะแขวงสะหวันนะเขต และจำปาสัก สาวผู้ไทแม่งก็มีชื่อเสียงเรื่องความสวยไม่แพ้ใคร พวกเธอจะมีผิวขาวอมเหลือง หน้าตาจิ้มลิ่ม ดวงตาคมสวย และมีสรีระที่เพรียวบาง สาวผู้ไทยังคงรักษาวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ โดยเฉพาะการทอผ้าซิ่นผู้ไทที่โคตรสวย มึงจะได้เจอสาวสวยแบบอ่อนหวาน แต่แฝงไปด้วยความมั่นใจในแบบของตัวเองที่นี่ล่ะ สรุปนะไอ้เพื่อน ความสวยมันอยู่ในทุกเผ่าพันธุ์ของลาวนั่นแหละ แต่มึงต้องเลือกเอาว่าชอบสไตล์แบบไหน สวยหวาน สวยหมวย สวยคมเข้ม สวยน่ารัก หรือสวยจิ้มลิ่ม แม่งมีหมด กูแค่บอกพิกัดให้ มึงก็ไปลุยเองละกันโว้ย ถ้าอยากให้กูทำจัดอันดับเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิป ถ้ากูมีเวลา เดี๋ยวกูมาทำให้ดู แล้วมึงล่ะ ชอบสาวแบบไหนก็คอมเมนต์มา
ທຸກຄົນມັກແບບໃດ ຄອມເມັນບອກແດ່ເດີ້.
ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหน กูต้องขออภัยละกัน
5 อันดับแขวงที่มีสาวลาวสวยที่สุด จะมีแขวงที่พวกมึงคิดกันไหม ดูกันเอาเองละกัน 1. แขวงเวียงจันทน์ ที่นี่แม่งคือเมืองหลวง มึงเข้าใจป่ะ สาวๆ ก็คืออัปเกรดชีวิตขึ้นมาอีกขั้น ทั้งสาวลาวแท้ๆ หรือสาวลูกครึ่งที่มีเชื้อสายหลากหลาย แฟชั่นและความทันสมัยแม่งนำกว่าใครเพื่อน หน้าตาดี มีสไตล์ การศึกษาก็แน่นปึ้ก มึงจะได้เจอสาวสวยแบบอินเตอร์ที่นี่แหละ ถ้าอยากได้สาวเลิศๆ ที่เก่ง ฉลาด และแต่งตัวเก่ง ก็ต้องมาหาแถวนี้แหละไอ้สัตว์ 2. แขวงหลวงพระบาง ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความงามแบบละมุน ความสวยที่มาพร้อมกับความอ่อนหวาน แล้วเรียบร้อยตามสไตล์เมืองมรดกโลก
สาวหลวงพระบางจะมีความสวยแบบสงบ แต่โคตรมีเสน่ห์
มีเชื้อสายคนเมืองเก่าเยอะ หน้าตาเลยจะออกแนวสวยหวานแบบไทยผสมลาวภาคเหนือ ผิวพรรณก็จะดีเพราะอากาศดี มึงจะรู้สึกเหมือนเจอแม่หญิงในวรรณคดีที่เดินออกมาจากวัดเลยแหละ 3. แขวงสะหวันนะเขต แขวงนี้แม่งติดกับไทย มุกดาหาร แถมยังเป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญอีกด้วย สาวๆ ที่นี่เลยจะมีความผสมผสาน ทั้งความสวยแบบลาวเดิมๆ และความเปรี้ยวแบบสาวเมืองที่เข้าถึงสื่อไทยได้ง่าย บางคนก็มีเชื้อสายเวียดนามด้วย ทำให้หน้าตาออกมาดูคมๆ มีเสน่ห์เป็นพิเศษ สาวสะหวันแม่งโคตรขยันทำมาค้าขาย บางทีก็ข้ามมาทำงานฝั่งไทย มึงเลยได้เจอพวกเธอในเวอร์ชั่นที่สู้ชีวิตและแซ่บไม่แพ้ใคร 4. แขวงจำปาสัก ล่อง
ใต้ละเว้ย ที่นี่คือศูนย์กลางของลาวใต้ สาวจำปาสักก็เลยเป็นอีกโซนที่คนพูดถึงเยอะ เพราะแม่งมีความหลากหลายของชนเผ่า แถมยังติดกับพื้นที่
แดน ทำให้มีสาวๆ หน้าตาแปลก
และผิวพรรณดีตามแบบฉบับสาวอีสานใต้ของลาว พวกเธอมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์แบบสาวใต้ ยิ้มเก่ง หญิงใน
อัธยาศัยดี มึงมาเที่ยวลาวใต้แล้วเจอสาวงามที่นี่ มึงแม่งจะติดใจจนไม่อยากกลับ 5. แขวงไชยบุรี แขวงนี้เป็นอีกที่ที่คนยกให้สาวไชยบุรีเป็นสาวงาม
ที่หลายคนชอบเลย เพราะพวกเธอมักจะมีผิวขาว อาจจะมีเชื้อสายจีนทางเหนือบ้าง และมีความน่ารักใสๆ แบบสาวบ้านป่าที่โคตรธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่งเยอะ หน้าตาก็จะออกแนวหมวยๆ หรือหน้า
ดูไม่เบื่อ ถ้ามึงชอบสาวที่ดูบริสุทธิ์ ไม่ศัลยกรรมเยอะ ดูบ้านๆ แต่งามแบบธรรมชาติ สรุปนะไอ้หนุ่ม ความสวยมันอยู่ที่ทุกแขวงของลาวนั่นแหละ แต่มึงต้องเลือกเอาว่ามึงชอบสไตล์แบบไหน สวยหรูในเมืองหลวง สวยหวานในเมืองเก่า สวยคมในเมืองการค้า หรือสวยใสตามธรรมชาติ แม่งมีหมด กูแค่บอกพิกัดให้ มึงก็ไปลุยเองละกันเว้ย
ວ້າວ ເປັນຈັ່ງໃດກັນແດ່ທຸກຄົນ ໄດ້ຮັບຟັງຮັບຊົມຫ້າຈັງຫວັດກັນ ຫຼືວ່າຫ້າແຂວງກັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ມີຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດເນາະ? ແລະທຸກຄົນ ພີ່ໆ FC ເນາະ ຄິດວ່າແຂວງໃດທີ່ວ່າສວຍທີ່ສຸດ ຫຼືວ່າງາມທີ່ສຸດນັ້ນເອງເນາະ. ສຳລັບສາວເກດແກ້ວແມ່ນ ໂອ້ໂຫ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າທີ່ນຳເຂົາ <laughs> ຂໍຖອນຕົວເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າສູ້ເຂົາບໍ່ໄດ້. ແຕ່ລະຊົນເຜົ່າ ແຕ່ລະແຂວງມັນກໍມີຄວາມງາມແຕກຕ່າງກັນເນາະ ຂຶ້ນກັບແຕ່ລະຄົນກໍວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ເຖິງວ່າສາວເກດແກ້ວຈະຢູ່ໃນຊົນເຜົ່າລາວເທິງ ແຕ່ກະ <laughs> บ่ได้มีทางການທີ່ວ່າຈະສວຍຄືເຂົາ ຈະງາມຄືເຂົາເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ ຄວາມຄິດເຫັນຂອງພີ່ໆ FC ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ແຂວງໃດ ຫຼືວ່າຈັງຫວັດໃດເນາະ ທີ່ວ່າສວຍທີ່ສຸດ ຫຼືວ່າງາມນັ້ນເອງເນາະ ສາມາດຄອມເມັນບອກສາວເກດແກ້ວໄດ້ເນາະ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ ສາວເກດແກ້ວກໍຈະໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນທຸກຄົນເດີ້. ຂອບໃຈທີ່ວ່າຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຄລິບຂອງສາວເກດແກ້ວ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວເກດແກ້ວເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.